มาด้วยกันละเดี๋ยวเลี้ยง เห็นปะ
น้ำแข็งใสเหรอ
เออ โอเค ว่าจะเลี้ยงลืมเอาเป๋าตังค์มา เดี๋ยวกลับไปเอาที่โต๊ะก่อนโอเคปะ เอาตรงนี้นะ
โอเค
มันยันรับแล้วมอมอย่างนี้
ผมท่าเปื้อนนะครับ
ลม มาหมอบลากครัวคนแบบนี้มั้งก็
ไปไหนมานี่
ผมไม่ได้รักไอ้ยังไผ่นะ
โอ้ตัวน้อยเหรอ
จะไปจ้าผม
นี่นะเดี๋ยวกูตีนะ
ขอร้องจะไปยาผม
เฮ้ย
ขอร้องจะตัวไอ้จะตัวไอ้
แก้ว แก้ว ถึงตรงไหนไหม ค่อย
ไม่ครับ ผมแค่ตกใจเฉยๆอะ
ๆค่อยชั่วหน่อยไม่เป็นไร ตกใจมากดิ ชอบมากเลยน้ำแข็งใสเย็นๆราดนมเยอะ
ขอบคุณที่ให้น้ำแข็งใสนะครับ
ๆรีบกินดิเดี๋ยวมันจะละลาย
โอเค
ไม่กินคำเล็กนิดเดียวเอง นี่ แบบนี้
อ๋อ
โอ้ยอย่าเวอร์
จริงอ่ะ พี่ครับ
ไป พาไปดูอะไรดี
ไปไหนอ่ะ
ตามมา
ไปไหนอ่ะ
เออ